สวัสดีค่ะสาวๆ
มะเขือเทศเหลือเยอะมาก
ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุด
หมดแล้วนะ
ของสาวๆ ShowKing นะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูว่า พรุ่งนี้วันหยุดแต่วันนี้ฝนตกและตกถึงพรุ่งนี้ตกยาวเลย
หรือว่าจะสับอีกตรงนั้น
สาวๆทำอะไรกันมาดูค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อแนะนำก่อนสีลิปสติกจากพี่ปุ้ยค่ะมิลานแคร์
ว่าไงคะ
ลิปแม็กสีอะไรเนี่ย
สีอะไรวะ สีอะไรจะไม่ได้
เออช่างมันผ่านแก้ว
แล้วอ่ะ สีนูด
สีนี้ก็ได้ชื่อสีอะไร
สีนูดชื่อสีอ๋อ Amplify Amplify Amplify
อีกครั้งค่ะทำปากตามด้วยค่ะ
Amplify
อีกครั้งค่ะ
Amplify
สาวๆทำอะไรคะดู สาวกินตำส้ม
ส้มค่ะ
บาย
น้ำตำอร่อยมาก นัวมากครบรสค่ะ จริงๆ อันนี้สีลิปจากของแม็กเหมือนกันนะคะสีเลบิว
อีกครั้งค่ะ
เลบิว
อีกครั้งค่ะ
เลบิว
อีกครั้งค่ะ
ไม่ต้องบอกว่าได้วิชานี้มาจากแม่มุกนะคะ กับพี่จีน่าค่ะ แม่มุกกับพี่จีน่านะคะ เรื่องนี้
แต่บอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยแบบว่า ครกสองครกสามก็รสชาติเดิม จริงๆ
ค่ะมีอะไรจะพูดไหมคะ
ชุดสวยๆจ้า
ชุดสวยๆจากคุณแม่มุกค่ะ ใส่แล้วเหมือนกันเลยค่ะมาร์กหน้านอนทุกวันเลยค่ะ
ชุดสวยๆด้วย
ทุกวัน
ชุดสวยๆ
ชุดสวยๆจ้า
สวยๆจากบิกกี้คิม
บิกกี้คิมค่ะ
มีอะไรอีก
ชุดสวยๆจ้า
Hotel ค่ะ
อาบน้ำล้างหน้า
ไม่พูดไม่จาเลย
ไม่พูดไม่จาทำนางงึมคึม
แซ่บนัวมากอันนี้ เป็นแท็ก
กินน้ำจำก่อนน้ำจำอร่อย
เป็นแท็กตำ
รู้หรือยังคะว่าคุณพ่อเป็นเกย์
เห็นดอลลี่ไอปะ แล้วน่ารัก
เรามีลูกแล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะโทรหาหน่อย
ใช่หรอ
พี่นี่พี่บิ๊ก
โอ้ยพี่บิ๊กส่งของวันจันทร์นะนู้น้ำที่กันนี้ โอเคค่ะสาวๆ ShowKing ก็มีอะไรทำก็อยู่ด้วยกันแค่นี้ก็ต้องรักกันนะคะ
เราไม่รักกินเดียว
เฮ้ยรักกันไม่เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยเกิดชาติไหนก็ไทยด้วยกัน เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นางมีเสน่ห์ปลายบัก
เลยไปบัก
ไม่ใช่
เสน่ห์ปลายบักค่ะ
ตามบ่อยนางเริ่มชินแล้วไง
พ่อให้ได้อย่างนี้นะตั้มอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าอยากกิน
หกแล้วว่าหกไซส์เนี่ยแครอทเละ
ไม่บอก
นางเลยนะ
บอกหนูได้ถ้าอยากกินน่ะหนูจะตามให้
พรุ่งนี้วันหยุดนะคะ จุมางดพาเที่ยวค่ะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะคะ ที่ห้องก็อาจจะมีปาร์ตี้นิดหน่อย ปาร์ตี้ทำเล็บ ปาร์ตี้ทำสีผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอาละจ้าดูหน้าตาจ้ะนี่หกที่สามแล้วนะคะ
ที่สี่
หกที่สี่จ้ะ
ไม่เผ็ดค่ะโค้งหลังนี่ค่ะ
ผมเป็นผู้ชาย แค่เค็ม
มันหวานมันหวาน
อร่อยตรงน้ำตาลนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปอยู่ใส่
แสดงว่าเราชอบกินหวานหน่อย
แล้วก็ต้องหวานนะ
ไม่ใช่เพราะเป็นรสชาติของจากเมืองถิ่นของมึงมันจะต้องมีรสน้ำตาลเหมือนหวานไงอันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดมากเนาะ
พี่คุยทำไม
อืม
นี่ทำไมตัว
นี่รสที่คุยไหม
รสพี่จะตำประมาณนี้
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเกล
แต่ถ้าหนูตำเองอ่ะ